เจ้าที่ตำรวจของสามเสนตอนนี้เคลื่อนย้ายออกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้มีรถยกของสนกับรถเจ้าที่ตำรวจบางส่วนที่ร่วงลงไปนะครับได้รับความเสียหาย
อืม
เบื้องต้นไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
อืมค่ะ
เบื้องต้น
รถตำรวจกี่คันครับ
รถตำรวจเป็นรถยกนะครับตกลงไปร่วงไป1 คันแล้วก็รถเจ้าที่จราจรอีก2 คันร่วงลงไปเบื้องต้นนะครับแต่ตอนนี้ด้านล่างเนี่ยฝั่งนี้กินเข้ามาลึกแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ประปาตัดไปหมดแล้ว น้ำหยุดไหลแล้ว ฝั่งสนเนี่ยที่สนใหม่เนี่ยกินเข้าไป ประมาณ20 เมตร แต่ลึกเนี่ยประมาณ10 ถึง 30 เมตรครับ
คือตอนนี้หลุมเนี่ยมันกว้าง30 คูณ 30ลึกประมาณ30ถูกต้องไหมคะ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
หรือมากกว่านั้น
อาจจะมากกว่านั้น
ตอนนี้ยังมีแนวโน้มทรุดตัวลงเรื่อยๆใช่ไหม
เข้าไปดูไม่ได้ครับตอนนี้ทรุดตัวหยุดแล้วครับ ดินสไลด์หยุดแล้ว หยุดขยายวงแล้วครับเมื่อเช้าเนี่ยแค่น้ำประปาแตกแค่นี้ครับเมื่อตอนเช้า
คือเริ่มมันจากตรงไหนคะถนนทรุดก่อนหรือว่ามันยังไงก่อน
ท่อประปาตรงนี้ครับถนนทรุดตัวนิดเดียวแล้วเป็นโดนท่อประปาแล้วก็มีการแตกตามที่ส่งรูปให้นะครับว่านิดเดียวแต่นั้นก็แป๊บเดียวครับเวลาไม่ถึงชั่วโมงก็กินวงกว้างเลยครับ
ฝั่งโรงพยาบาลนี่ได้รับผลกระทบไหมคะ
เบื้องต้นยังไม่มีผลกระทบนะครับเนื่องจากใช้ของโรงพยาบาลมีไฟสำรองอยู่แล้วประปาก็มีของคนละเส้นกันนะครับเบื้องต้นนะครับที่ได้รับแจ้งมาครับ